สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับในวันนี้เรายังคงเรียนหน่วยปลอดภัยในยานพาหนะกันอยู่นะคะ สำหรับในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อันตรายจากยานพาหนะกันนะคะ การปฏิบัติตนในการเดินทาง ถ้าเราเดินทางเท้าเมื่อจะข้ามถนน เด็กๆควรข้ามกับผู้ใหญ่นะคะ ไม่ควรข้ามถนนคนเดียว มองซ้าย มองขวา และให้ข้ามทางม้าลาย หรือสะพานลอยนะคะ ถ้าเด็กๆขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับคุณพ่อคุณแม่ ให้เด็กๆสวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง รัดสายหมวกกันน็อกให้แน่นนะคะ เมื่อเด็กๆเดินทางโดยรถยนต์ ให้เด็กๆรัดเข็มขัดทุกครั้ง เมื่อขึ้นรถยนต์ ไม่ยื่นแขน ขา ออกทางหน้าต่าง เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอันตรายจากยานพาหนะกันไปแล้ว ให้เด็กๆปฏิบัติตามด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย เมื่อมาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ก็จะให้เด็กๆสวมหมวก กันน็อกทุกครั้ง และให้เด็กๆปฏิบัติตาม เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยนะคะ หยิบใบงานวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับใบงานใบนี้คุณครูจะให้เด็กๆพับเรือนะคะ เมื่อเด็กๆพับเรือแล้ว ให้เด็กๆระบายสีเรือให้สวยงามด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูคลิปในการพับเรือกันนะคะ ให้เด็กทำตามเลยค่ะ เมื่อเด็กๆพับเรือเสร็จแล้ว ให้เด็กๆส่งบายสีและ ส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ